เซียนนี่ละ
เอาชุดเต็มเอาชุดตัด
เอาอันใดมันเพิ่นสิถือเอาเลย
เอารถที่เอาชุดเต็มคือเก่าแล้วเนาะ จองไว้ให้คือเก่าหั่นล่ะ
อืม
มันสิรู้จักอยู่ที่ตัวใดตัดบ่ตัดตัวใด
แม่น
ตัดก็สิตุ้มวงมันตัวที่
แม่น
เด้อ ใส่บ่ลูกเซียนรุ่นก็ได้ เซียนรุ่นเซียนรุ่น
ห่าลางเที่ยอยู่เลิกๆพุ่นนี่
อืม
ไปใส่มากกับ น้องหัน
ไปหนองหานพุ่น
ไปเอาโอโฟนบ่
แม่ไก่
ว่าสิไปตามมันขันน้ำมนต์แม่ไก่เพิ่นบ่ทันได้
เพิ่นบ่ทันได้ได้มาว่าซั่น
โอ้ย สิหลายตัวเด้อเนาะใส่ขันน้ำมนต์อีกบัด
อืมกลับไป กลับไปกลับมา
กลับไปกลับมาบ่มีแนวได้
เทั้งฝันเทั้งน้ำมนต์
เอาสู่แนวหั่นแหละ
อยู่แนวแล้วติ
อืม
ซุม เอฟ ซี ก็ว่าเอาสู่แนว
แนวติ
เลยได้เอา เอามันอันนี้สำพอมันเหี่ยใส่
เอา
ข่อยละแม่
ยันแล้วเนาะ
ครับ สวัสดีครับ คุณอัญญาพรเอาเซียนหวัดดีพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดี
เอฟ ซี
สวัสดีจ้
ครับเอฟ
เพิ่นครับ
ซี ครับ
า
ตามเล่าต่อตัวตี
ตามเล่าตัวมืออื่นก็เข้าห้องสอบแล้วมั้ง
เอาเล่าไป
ติวเข้ม
อืมหาทุนหาทุน
เจอกัน
หาทุนไปก่อน
ไปซื้อแพงๆกันทางยาก ไง
อืม เอาตอนนี้ก็ฟังเสียนเขียนไปก่อนเด้อพี่น้องใจเย็นๆรถเฮามื้อนี้ รอแป๊บหนึ่ง อ่าพี่น้องพี่ใจเย็นเด้อท่านแน่นอนนะ
ออกมือแรงหุ่นนักติ
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่งเวลาเยอะ เด่นห้า เด่นห้ากับหก มีชุดตัดถิ่มอยู่บ่เสี้ยนมือนี่
บ่
บ่มีตัดถิ่มแม่นบ่
บ่
จับทุกคู่ทุกหางกัน
ตัวสำรองมันก็ซุมนี้แหละสำรองมัน
อืมซุมบ่วงแม่นบ่
แม่น สำรอง
ซุมบ่วงสำรอง
สำรอง
สามตัวมีสี่คู่สี่หาง
จับให้ ประกบกันไปหมดแล้วล่ะนี่
บ่ให้ ขาดสายตาติ
มันมาหมด สิบ่ เข้าตรวจย้อนอยู่บ่คันมันมา
อืมเขียนอันเดียวก็ได้บ่หรือจั่ง
เรื่องเดียวก็ได้ดอกเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยก่อนครับ
อืม
มั่นใจร้ายปานใดครับเซียนมื้อนี้
กะ
จักหน่อยก่อน
เจ็ดสิบแปดสิบคือเก่าหั่นแหละ
เดี๋ยวเฝ้า อืม
อืม
อธิบายให้พี่น้องเพิ่นฟังก่อน
แม่น สูตรผ้าเขามันก็สิเข้าดอกติ
ครับ
อืม
อืม
นึงหั่นล่ะ
มั่นใจคือเก่าเนาะเซียนเนาะอืมมันเข้ามาแล้ว
แม่น
คันเข้าแล้วแต่เก่าแต่เก่าเข้า
บ่ตรงบ่ตรงกับกลับตัวกลับอยู่ในนี่ล่ะ
ยาวไปเลยเดะ
แต่ว่ามื้อวันศุกร์เราก็บ่ได้หลายหางนี่เนาะ
แม่น
เจ็ดหาง
เจ็ดหางกันนี่ล่ะคันว่าเอาเจ็ดหางก็ได้
ซุมวงกลมนี่ล่ะติ
อืมคือวงกลมนี่
วงกลมไว้
ตัดตัวนี้ออกแต่ว่าเอาตัวนี้เป็นตัวเสริมบางเที่ยมันก็
หางเทียมันก็มา
กลายมัน เออบ่เข้าวงกลมนี่เห็นบ่เป็นหกหนึ่งก็บ่วงกลมเด้น่ะ
แม่น
มันนั่นเข้าตัวอัน เฮา
ที่วงกลมนี้คือความมักส่วนตัว
แม่น
สอบส่วนตัวของเซียน
ส่วนตัว
ครับ
นี่มันนั่นมันก็ น่าสนใจมัน
เอาเชียงไม้ถือให้จักบาทด้วยเซียนมักส่วนตัว
เอาเจ็ดห้าห้าเจ็ด
ครับ
เจ็ดห้าห้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
หกห้า ห้าหก ตัวเด่นมัน
ตัวเด่นวันเอาไป
ตัวเด่นหกห้าห้าหก
อืม เจ็ดห้าเจ็ดหกนี่แหละใกล้ๆกันนี่แหละมันบ่ไปไกลกันดอก
อืม
ถือ สี่หกห้าหกสี่เจ็ดนี่ละละนี่ละ
เอา
จับให้ไปเบิ่เปลี่ยนคือกันแหละ
อืม อืม
ขึ้นลงเทละแต้มอยู่หันละติ
อยู่หันละเออ เอา
เอายกหวาน
เก้าห้า
มาให้บ่บ่เก้าหากับสี่ศูนย์หานี่ละอยู่นี่ละ ใกล้กันนี่ละ ย่างไปก็สิไปเป็นหนึ่งหาไปเท่านั้นตัว
เท่านั้นแล้ว
อืม
สิไปใช้เสียติ
อืม
เด่นห้ากับหก
ห้ากับหก เจ็ดห้าห้าเจ็ดเจ็ดหกหกเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่แหละ เก้าห้าห้าเก้า ตัว มันเด่นมันมันก็ เป็นตัวสำรองเอาก็ได้อืม
หยังคือเป็นเหลี่ยมๆเนาะ
เหลี่ยมมันก็เห็นอยู่ดอก ทั้งปี
แคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชม อ่านให้เพิ่นฟังนำแหน่สุรศิลป์
นั่นนะ
ครับ แนวทางตำเล่าเซียนลุนวันที่ยี่วันที่สามสิบเอ็ดนะครับ
ชุดเต็ม
สามสิบเอ็ด
ชุดเต็ม
เด่นเด่นห้าและหก จับคู่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์นะครับสำหรับหลักเจ็ด สี่เจ็ด สี่หก หกห้า เก้าหก เก้าห้าสองหก สามหกและศูนย์ห้า เซียนเล่าเน้น ให้เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเก้า สี่หก
ตัวให้
หกห้าเก้าหก เก้าห้าและสองหก ตัวขีดเชียงไม้ถูกคือตัวเน้นตัวมักตัวชอบของเซียน มักเป็นพิเศษนะครับ
หาหาง
ห้าหาง สามตัวมีเจ็ดหกห้าเจ็ดสี่หก ห้าเจ็ดเก้าและห้าเก้าหก สามตัวนี้เซียนมักตัวใดเป็นพิเศษครับ
มา กูชุด
มักทุกชุด
กูชุดก็ให้แล้ว
มักทุกหาง
มีสี่หางนึงนะ
มีสี่หางนะครับ
เพราะว่าจับให้สี่หางนี่ต้องมักหมดสู่หางติเซียน
แมนแมน
เอาพี่น้อง สำหรับแนวทางตำเล่า
แต่คิดว่า มื้อนี้ก็สิปังๆคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง
พี่น้องแคปหน้าจอเลยนะครับ วันที่สามสิบเอ็ดนะครับ
โศกให้มันกันแรง
ปิดท้าย ของเดือน
ปิดท้ายเดือน
ปิดท้ายของเดือนเดือนหน้าว่ากันใหม่ พอดีมื้อแลงสองทุ่มครึ่งได้เฮแล้ว
เดือนก็เฮียอีก
มื้ออื่นเฮต่ออีก
อืม
โอ้สองเด้งพี่น้องมื้อนี้สองเด้งเด้อท่านผู้ชม ผู้ใดบ่ได้เบิ่งคลิปมื้อนี้เสียใจ
ชุด ชุดงบหน่อยทุนหน่อยตัวไหนครับเช่นสำหรับแนวทางตำเล่าเอาแจ้ง
เจ็ดห้ากับเจ็ดเก้านี่ละมัน
เจ็ดหากับเจ็ดเก้า
นี่แหละสามคู่ทั้งทั้ง
เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเก้า
อืม ไล่เลย
ครับ
โอ้สามหางเนี่ยบอกงบหน่อยทุนหน่อย
อืม
สำหรับแนวทางตำเล่าเนาะ
เราเอาแต่เจ็ดแปดนะว่าว่าไล่ เจ็ดแปดมันสิมาจำบ่
อืม
<laughs> ความไวซะบ่
กรอบแต่เจ็ดแปดบ่ โอ้มันมีเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเก้าอันนี้ชุดงบหน่อยทุนหน่อยเห็นบ่
แม่
เจ็ดแปดเบา
ว่า
มั่นใจร้ายมันไหนครับเซียน
โดดความไวซะบ่
ข้ามตัวนั่นเนาะบาด
ก็มั่นใจร้ายมันไหนมือ
มันใจที่ก็เจ็ดสิบแปดสิบคือเก่าน่ะ
อ๋อเจ็ดแปดได้อพี่น้องบ่เอา
โดดความไวซะติ
ตัวอื่นเลี้ยงมาเหมือนบ่
เออ
เอาเอียงมาทางนี้เด้อเส้นเอียงเออ ขามแต่เจ็ดแปดตัวเดียวพี่น้อง
อืมมันสิความไวซะติ
อืม
อืม
ใหญ่โพดมันเบอร์
ไง อืม อืม
จันมันก็สิหลายหางเนาะ <laughs> จับก็ได้